วันนี้คุยเรื่องอะไรดีเรื่องวิธีการสอนของหลวงพ่อ ตอนนั้นหลวงตาเตรียมบวช ไป ยังไม่ไปนั่นตั้งก็เจอหลวงพ่อก็ทยอย เวียนไปพักที่วัดอยู่ตลอด เตรียมตัวบวช เวลา สอนกรรมฐานตอน ที่ตึกขาวสมัยก่อน ข้างๆตึกอินทรพงศ์ ท่านจะไปสอนในชั้นที่สอง เดินขึ้นกระไดทั้งหลังแล้วก็ขึ้นไปนั่งธรรมาสน์ สอนพระเนี่ยสอนแบบศึกกลางพรรษาเลยนะถ้าใจไม่เข้มแข็งพอแล้วไม่ได้เอาดีจริงๆเนี่ย ท่านก็สอนบอกว่าพระนะ กินข้าวเนี่ยอย่าให้แพ้หมานะ อย่าให้เลวกว่าหมานะ หมาที่มาอยู่วัดท่าซุงมาอยู่กับผมเนี่ย บางดวงจิตท่านมาจากพรหมเทวดาเนาะ อธิษฐานลงมาเพื่อที่จะมา เพิ่มเติมบารมีนิดเดียวก็เต็มแล้วก็มาอยู่ในเขตวัด มารักษาของสงฆ์ ด้วยความจงรักภักดีด้วยฟัง พระสวดมนต์ ช่วยพระรักษาวัด จิตก็เป็นสุข เวลาตายแล้วเขาก็กลับไปที่เดิมไปเป็นพรหมเทวดาอย่างเดิม พวกคุณนี่ ถ้าใช้อารมณ์ไม่ถูกนี่ เลวกับหมานะลงอเวจีมหานรกนะเพราะพระเนี่ย ภาวะความเป็นพระเนี่ยทำดีก็ดีมากมายถ้าทำเลวก็หนักหนาสาหัสพอๆกับความดีเหมือนกัน อย่าง ไปบิณฑบาตเนี่ยนะ พวกคุณจะต้อง ทำกรรมฐานตื่นขึ้นคลองผ้า ตั้งแต่ตีสี่ทรงอารมณ์กรรมฐาน เสร็จแล้วก็ออกบิณฑบาตภาวนาต่อเนื่องกันไปด้วย ภาวนาต่อเนื่องกันไปด้วย ถ้าหากว่าเราทำกรรมฐานไปบิณฑบาตเนี่ยญาติโยมเขาใส่บาตรเขาก็ได้กุศลมากมาย แล้วกลับมานี่จะต้องพิจารณาบางทีก็พิจารณาอาหารอะไรมาจากแถวด้วยเลยนะอาหารที่เราได้ไปเนี่ยเราจะกินเพื่อ ดำรงชีวิตเพื่อปฏิบัติธรรมะไม่ใช่ไปกินเพื่อหล่อเพื่อร่างกายผ่องใส อ้วนพีอย่างนั้น ทุกคำข้าวเนี่ยลงนรกหมดเลยนะแล้วกลับมานี่ต้องตั้งสติให้ดีนะตั้งวงเข้าวงก็นึกถึงโยมไม่ใช่มั่ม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 กินเข้าไปเลยนะต้องตั้งใจสัก10 นาที5 นาทีก่อนจะเข้าร่วมวงเนี่ย แล้วก็กินด้วยความสำรวม จำไว้นะอย่าให้แพ้หมาผมนะหมาเนี่ยมันกินข้าวเดนพระนี่มันไม่ต้องตั้งปฏิสังขายโยนะแต่พระ กินข้าวไม่ตั้งปฏิสังขายโยนี่ ไปเร็วกว่าหมานะโอ้โหอย่างนี้พระก็ลงมาจากที่กรรมฐานก็มาคืนนั้นก็นั่งภาวนากันสำรวมอยู่นะรุ่งขึ้นเช้าก็ไปบิณฑบาตกันมาเล่าให้กันฟังก็กลุ่มเดียวกันนั่นแหละท่านก็เล่าให้เราฟัง พอมาถึงวงข้าวธรรมดาแล้วบางองค์นี่นะ บางองค์นั่งอยู่ตรงเนี้ยเห็นกับสวยๆก็ กลับดีๆก็เอื้อมมือข้ามไป 3-4 เป็นโตไปเอาบางที ของนั้นอยู่ต่อหน้าพระที่อายุภาษามากกว่าแต่คล้ายๆไล่เลียงไล่ๆกันนะเพื่อนกันก็เอามาตักฉัน ไอ้มือยาวมือยืดอย่างนี้ก็ โลภในอาหารนะไม่ได้นะวันนั้นก็โอ้ฉันกันเรียกว่ามือสั้นเนี่ยนะ เอาช้อนก็ตักแค่มือเอื้อมไปแค่ปินโตใกล้ๆตัวแล้วฉันนั่งสารเลยนะสำรวมต่างคนต่างสำรวมไม่มือยาวอย่างเก่าแล้ว แล้วก็โอ้โหนั่งภาวนากันกินไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวพ่อมาแล้วน้ำใจท่านนะ กลัวลูก จะเศร้าหมองจะเสียใจมาข้างหลังเอ้าพระฉันกันแล้ววะ ได้อะไรมากินกันบ้างวะ ได้อะไรมากินกันบ้างวะเอาไอ้นี่กลับดีนี่วะเอามือยาวๆไปหน่อยก็ได้นี่เอาเนี่ยโอ้ยพระเริ่มสะอึกอะความเมตตาของท่าน เสร็จแล้วเอ้าอีแม่ครัวนี่มึงมานี่ที่นี่ในกรอบของกูนี่พระนี่ไม่มีน้ำพริกน้ำปลาอะไรเลยนะกินกันจืดๆอะไรเนี่ย พระ ลูกกูเนี่ยเป็นพระแท้ ขออะไรใครก็ไม่อยากจะขอหรอกมึงเป็นขี้ข้าพระนะ อย่ามาว่าพระขนาดเป็นเตรียมเปลี่ยนน้ำปลาน้ำพริกมาตอนนี้เลยเอามาตอนนี้เลยใครจะดูอยู่ แล้วพอมาแล้วก็บอกว่าอย่าได้ว่าพระของข้านะลูกของข้าขดาได้คนเดียวนะ แกเป็นขี้ข้าพระนะต้องรับชาไปให้ดีโอ้ยพระนี่ ดังมีองค์ดังแกล้งช้อนร่วง ร้องไห้น้ำตาร่วงเข้าไปในจานข้าวนะ วิธีสอนของท่านนะพระแทนที่จะท้อแท้กับ จงรักภักดีต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ต่อครูบาอาจารย์จะดุจะด่ายังไงก็กลางวันวันนั้นก็ทำงานกันเต็มที่ดีอาจจะดีไป 3-4 วัน 7 วันเดี๋ยวก็ ฟุ้งอีกเป็นเรื่องธรรมดาท่านก็กวดของท่านอีกอย่างนี้ตลอดเวลานี่คือ ความเมตตาของพระคุณหลวงพ่อฤาษีพระราชพรหมยาน ผู้เป็นพ่อและเป็นครูของหลวงตา เป็นครูและเป็นพ่อในทางธรรมนะของหลวงตาได้เคารพขอน้อมเกล้า น้อมจิตถวายขอบพระคุณ ขอได้โปรดคุ้มครองรักษา จับปากจับใจของเกล้ากับผมให้ดูแลพระเขาวงให้เข้มงวดกวดขันเหมือนที่พระคุณพ่อดูแลที่วัดท่าซุงได้เถิดสาธุ